สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการวันต่อวันกับพระเยซูนะครับ holyzone ได้จัดทำรายการมากมายพี่น้องครับเพื่อที่จะนำพระคำพระเจ้ามาแบ่งปันมาหนุนใจซึ่งกันและกันถ้าพี่น้องที่เป็น คริสเตียนไทยหรือแม้แต่พี่น้องที่เป็นคริสเตียนชาวต่างชาติที่สามารถฟังภาษาไทยได้และตอนนี้เราเองก็ขอพระเจ้าพี่น้องครับเป็นไปได้เราขอกับพระเจ้าทูลกับพระเจ้าว่าอยากให้พี่น้องที่มีความรู้มีความสามารถในการแปลนะครับทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนกลางที่สามารถที่จะมาแปลงาน holyzone เพื่อเราสามารถขยายพี่น้องครับพระพรของพระเจ้าไปยังชาวต่างชาติต่อไป เอาครับวันนี้ก็ยังคงมีนะฮะข้อความและบทความต่างๆมาหนุนใจซึ่งกันและกันบวกกับพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับเริ่มด้วยบอกว่าเราค่อยๆปรากฏตัวให้เจ้ารับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรานะเป็นเหมือนกับลำแสงที่ค่อยๆทวีความสว่างและส่องไปถึงประตูใจของเจ้าขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ การสัมผัสและการเติบโตของพระเจ้าก็เหมือนต้นไม้พี่น้องครับ ที่มาตั้งแต่ต้นเล็กๆค่อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันก็เหมือนคริสเตียนนะครับที่ เป็นผู้เชื่อใหม่นะฮะก็เป็นเหมือนกับทารกฝ่ายวิญญาณนะครับค่อยๆรับน้ำนมนะครับพี่น้องฝ่ายวิญญาณนะครับเรียนรู้ศึกษาทำความเข้าใจจนทั้งเติบโตขึ้นพี่น้องครับและกลายเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกัน คนที่มีสายสัมพันธ์พี่น้องครับก็เรียกว่าติดสนิทกับพระเจ้า ก็จะค่อยๆเข้าใจถึงน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นผ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยนี้แขนงเลยต้องติดกับเถา เช่นเดียวกัน คริสเตียนต้องติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้า เราต้องอยู่ใกล้ชิดกับพระวจนะโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับพี่น้อง พระองค์จะช่วยเราในการที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะเป็นหน้าที่ของพระองค์ตามพระวจนะของพระเจ้าได้ตรัสสั่งไว้ใช่ไหมครับว่า พระองค์มาเพื่ออะไรครับมาเพื่อที่สอนเราทุกสิ่ง เป็นพระวิญญาณแห่งความจริงนี่ผมอยากหนุนใจพี่น้องถ้าเราอยากจะเรียนรู้ถึงความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า เราต้องอาศัยในการเจิมและการอวยพรมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทูลนะครับพี่น้องแต่ละวันอย่าเปิดพระคัมภีร์มาและพยายามอ่านด้วยตัวเอง หลายคนมีจุดอ่อนเรื่องนี้พี่น้องครับเปิดเสร็จอ่านอ่านแล้วไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็ปิดพระคัมภีร์เลยแหมหน้าตีนะครับพี่น้องครับทุกครั้งที่เราจะอ่านและศึกษาพระวจนะพระเจ้า เราต้องตั้งสติให้ดี หนึ่งอธิษฐาน ขอกับพระเจ้าสิครับพี่น้องขอสติปัญญาขอความรู้ขอความเข้าใจ ขอขยายความคิดให้กับเรา ถ้าพี่น้องอ่านพระธรรมสดุดี119หมายอยากหนุนใจพี่น้องครับใครที่ไม่ค่อยให้ความสำคัญในการอ่านพระคัมภีร์พี่น้องน่าจะอ่านพระคัมภีร์119สัก3เที่ยว และพี่น้องจะอินเลยพี่น้องครับจะเข้าใจว่าทำไมต้องอ่านและทำไมต้องศึกษาพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องครับแม้แต่ดาวิดเองบอกว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีค่ายิ่งกว่าทองคำเป็นพันๆแท่งนะ ด้วยนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์ที่พี่น้องซื้อไปแล้วอย่าไปเก็บหรือไปวางไว้เฉยๆใช้เวลาวันต่อวันในการอ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าเพื่ออะไรครับเพื่อรับรู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้ายิ่งอ่านพี่น้องครับยิ่งประทับใจในน้ำพระทัยพระเจ้ายิ่งอ่านยิ่งสัมผัสถึงความรักและการให้อภัยที่มาจากพระเจ้า ทวีความสว่างและส่องไปถึงประตูใจของเจ้าเห็นไหมพี่น้อง ชีวิตเริ่มต้นจากใจพี่น้องครับความสว่างจะส่องเข้ามาพระบิดาบอกว่าความสว่างส่องเข้ามาในความมืด จิตใจเราเมื่อก่อนจะไม่ได้ความมืดบอดฝ่ายวิญญาณแต่เมื่อเราอ่านเมื่อเราศึกษาพระคำพระเจ้าความสว่างแห่งพระวจนะสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าก็จะส่องมาแล้วก็ขับไล่พี่น้องครับความมืดบอดฝ่ายวิญญาณออกไป เราก็เป็นคนในความสว่างมีความเข้าใจในข้อลับลึกของพระเจ้ามากขึ้นและมากขึ้นในแต่ละวันเพื่อให้เจ้ารับรู้ว่าเราสถิตอยู่ณที่นี่ด้วยเห็นไหมครับพี่น้อง ด้วยนี้คนที่ใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์ก็จะมีการนมัสการด้วยเช่นเดียวกัน คนที่ใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์ก็จะเป็นนักอธิษฐานวิงวอนเช่นเดียวกันมันจะควบคู่กันไปพี่น้องครับเมื่อเราอ่านเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ชีวิตภายในถูกเปลี่ยนพี่น้องครับจะมีเขาเรียกว่าอะไรฮะขบวนการใหม่เกิดขึ้นเป็นการทำกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอย่างอัศจรรย์ บางครั้งก็เกินความเข้าใจ ถ้าพี่น้องมีประสบการณ์อยู่แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าหลายท่านที่ไม่เคยมีประสบการณ์เพราะพี่น้องขาดวินัยในเรื่องนี้ จงมีวินัยในการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าพี่น้องครับแล้วเมื่อพี่น้องได้อ่านได้ศึกษาถ้อยคำพระเจ้าบางครั้งพระเจ้าตรัสชัดเจนนะถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและทางออกที่ชัดเจนให้กับเราด้วยเพียงแต่ว่าเราจะยอมเชื่อฟังและปฏิบัติตามหรือไม่เท่านั้นเอง ดูด้วยกันต่อไปพี่น้องครับแม้เราจะมีอำนาจเหนือฟ้าสวรรค์และโลกนี้ แต่เรายังคงสำแดงความอ่อนโยนให้แก่เจ้าเสมอไม่มีวันเปลี่ยนแปลงขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับอย่างที่บอกไว้ ที่พระเยซูคริสต์นะฮะพี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับตอนที่เปโตรดึงมีดออกมาตัดหูนะครับพี่น้องที่สวนเกสเสมเนจำได้ไหมครับมีทหารนะครับเข้ามาจับพระเยซูเขาพยายามปกป้องพระเยซูคริสต์และเข้าไปทำร้ายนะครับพี่น้องทหารคนหนึ่ง พระเยซูเองก็พูดกับเปโตรว่า ให้เขาเก็บอาวุธเสียนะครับ พระองค์กลับมีน้ำพระทัยเมตตาสงสารชายที่ถูกตัดหูนั้นแล้วก็ต่อหูนะครับพูดง่ายๆว่าหูถูกตัดไปนั้นมาคืนแล้วก็ทำให้เป็นปกติดังเดิม และพระองค์ก็บอกว่าพระองค์สามารถเรียกกองทัพจากสวรรค์12กองพระองค์ก็ทำได้ แต่พระองค์เองต้องการสำแดงถึงความรัก ต้องการสำแดงถึงความเมตตาเช่นเดียวกันคริสเตียนเองก็ต้องมีคุณสมบัตินี้อยู่ในชีวิตเช่นเดียวกันพี่น้องครับไม่ใช่เอะอะก็จะลงไม้ลงมือหรือทะเลาะวิวาทกัน เราเองต้องสำแดงความรักความเมตตาของพระเจ้าออกมาจากชีวิตของเราด้วยเอเมนไหมครับพี่น้อง ลูกที่รักเอ๋ยยิ่งเจ้ารู้สึกอ่อนแอมากเท่าใดเราก็ยิ่งสถิตอยู่ใกล้เจ้ามากขึ้นเท่านั้นขอบคุณพระเจ้าพี่น้อง ด้วยความอ่อนแอ ระวังอย่าให้เกิดใจที่ล่อลวง ความอ่อนแอเกิดขึ้นได้กับทุกคนพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้ระดับไหนก็ตามแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วพี่น้องครับเราเองต้องใกล้ชิดพระเจ้าสงบนิ่งกับพระเจ้าวิงวอนกับพระเจ้าบางครั้งปัญหามันหนักมากพี่น้องครับมืดแปดด้านทีเดียวแต่ถ้าพี่น้องหลับตาลงพี่น้องครับเหมือนที่แหมพี่น้องผมนึกถึงภาพที่อาจารย์เปโลตาบอดไป3 วัน ปัญหาของอาจารย์เปาโลไม่ใช่เรื่องเล็กๆพี่น้องครับที่เขาตามจับสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าในยุคนั้นไปขังไปทำร้ายไปฆ่าทีเดียวแต่วันที่พระเยซูตรัสวันนั้นพี่น้องครับซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไมตรงนั้นพี่น้องครับมันเป็นการฟ้องผิดเกิดขึ้นอย่างมโหฬารทีเดียว ว่าชีวิตเขาไม่น่าพลาดถึงขนาดนี้พี่น้องครับแต่การใช้เวลานะครับสงบนิ่งกับพระเจ้า ในความอ่อนแอที่เกิดขึ้น มีผลกระทบด้านจิตใจและจิตวิญญาณสูงมากกว่านั้นแต่อาจารย์เปาโลใช้เวลาในการที่ใคร่ครวญและอธิษฐานกับพระเจ้า สุดท้ายพี่น้องครับ3วันเท่านั้นนะฮะ จากซาโลกลายเป็นเปาโลพี่น้องครับไม่ธรรมดาทีเดียวมีจิตวิญญาณที่เติบโตและเข้มแข็งและออกไปประกาศและเป็นพยาน พระเจ้าก็ปรารถนาให้เรามีชีวิตแบบนั้นใช่ครับในท่ามกลางความอ่อนแอพี่น้องครับแต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งประชากรพระองค์พระเจ้าพร้อมเสมอที่เสริมกำลังให้กับเราเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับเขาจะรับการเสริมกำลังขึ้นใหม่เขาจะบินขึ้นเหมือนนกอินทรีเอเมนครับพี่น้อง ลูกที่รักเอ๋ยยิ่งเจ้ารู้สึกอ่อนแอมากเท่าใดเราก็ยิ่งสถิตอยู่ใกล้เจ้ามากขึ้นเท่านั้นจงให้ความอ่อนแอเป็นประตูที่นำเจ้ามาสู่เราเอเมนครับพี่น้องเมื่อรู้สึกอ่อนกำลังสิ้นเรี่ยวแรงพี่น้องครับยกมือขึ้นยกใจขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้า ผมเองก็เหมือนครั้ง บ่อยครั้งพี่น้องครับที่บางครั้งเองก็รู้สึกหดหู่ใจและท้อแท้ในการรับใช้พระเจ้า ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ประดังเข้ามา แต่เมื่อใช้หลักการพระคัมภีร์พี่น้องครับ กลับมาอยู่ที่เบื้องพระบาทของพระเยซูคริสต์ อธิษฐานนมัสการพระเจ้าใช้เวลาพี่น้องครับกับพระเจ้าอย่าไปใช้เวลากับมนุษย์โดยการอย่างที่พี่น้องอ่อนแอและหมดกำลังแต่จงกลับมาที่แท่นบูชาในดวงใจของท่านเอเมนไหมพี่น้อง เราถูกสร้างเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มนุษย์ อยู่ห่างจากเราแต่พระเจ้าอยู่ในเรา เราสามารถเข้าหาพระเจ้าพี่น้องครับนำจิตใจที่ฟกช้ำ จิตใจที่สำนึกผิดเข้าหาพระเจ้าดีที่สุดครับ ถึงแม้จะกลับมาด้วยความอ่อนแอและเหมือนกับบุตรน้อยที่หลงหายดูเหมือนสิ้นเรี่ยวแรงและหมดกำลัง แต่พระหัตถ์ของพระเจ้าจะพยุงเราไว้เห็นไหมครับเหมือนที่พระเจ้าดึงมือของเปโตรขึ้นจากน้ำฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับพระหัตถ์ของพระเจ้าจะฉุดเราขึ้นจากความอ่อนแอและพระองค์จะเติมเต็มกำลังใหม่กับเราเมื่อเราสนใจและศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพราะอะไรครับจงให้ความอ่อนแอเป็นประตูที่นำเจ้ามาสู่เราเล็งถึงครับมาที่พระวจนะของพระเจ้าเราสามารถที่จะรับการเติมเต็มผ่านพระคำพระเจ้าพระพี่บอกว่าครับพระวจนะพระเจ้าเป็นความจริงและฟื้นฟูจิตวิญญาณเอเมนไหมครับถ้าพี่น้องต้องการรับการฟื้นฟูจิตวิญญาณที่เขาเรียกว่าได้มาตรฐานแน่นอน ต้องมาผ่านพระวจนะของพระเจ้า และต้องมีประสบการณ์กันส่วนตัวกับพระเจ้าในเรื่องนี้พี่น้องครับและพี่น้องจะเห็นแล้วว่าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอผ่านพระวจนะของพระเจ้าผ่านการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า จงตั้งใจ จงตั้งความหวังไว้ในเราพี่น้อง แล้วเจ้าจะรับการปกป้องให้พ้นจากความโศกเศร้าหรือความรู้สึกสงสารตัวเองตรงนี้เป็นอาวุธของมารซาตานด้วยนะพี่น้องการรู้สึกสงสารตัวเองเป็นใจที่ล่อลวงเกิดขึ้น ถ้าหากคริสเตียนไม่ระมัดระวังหลายคนพี่น้องครับหลงจนไปเยอะทีเดียวเดี๋ยวนี้พี่น้องครับจงแสวงหาพระเจ้าความหวังนั้นเป็นเหมือนเชือกนะครับพี่น้องสีทองเส้นงามที่เชื่อมโยงเจ้ากับฟ้าสวรรค์ ยิ่งเจ้าจับเชือกเส้นนี้แน่นขึ้นเท่าใดเจ้าก็ยิ่งได้รับการปลอบประโลมมากขึ้นเท่านั้นก็คือการติดสนิทกับพระเจ้ายึดมั่นในพระสัญญายึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับการไหลเวียนนะพี่น้องครับการเจิมของพระเจ้าจะอยู่เหนือชีวิตของเรา อาการซึมเศร้าฝ่ายวิญญาณหดหู่ฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับก็จะค่อยๆหายไปรับการฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ด้วยฤทธิ์เดชแห่งพระวจนะของพระเจ้า และภาระหนักของเจ้าจะได้รับการแบ่งเบาเพราะความลำบากและภาระหนักนั้นไม่มีอยู่ในอาณาจักรของเราจงมีความหวังใจไว้เถิดลูกเอ๋ยแล้วแสงสว่างจากเราจะส่องไปถึงเจ้าในยามที่มืดมิดขอบคุณพระเจ้าพี่น้องด้วยนี้จงหวังใจในพระเจ้าจงหวังใจในพระสัญญาจงหวังใจในพระวจนะของพระเจ้าและจงเชื่อนะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเจิมและอวยพรเราเมื่อเรามีความหวังใจและมากลับมาสู่พระวจนะพระเจ้ากลับมาสู่ความคิดของพระเจ้าทิ้งความคิดของตัวเองให้หมดสิ้นและแสวงหาความคิดของพระเจ้าเอเมนครับดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรมสดุดีบทที่46ข้อที่1บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากเอเมนครับพี่น้องพระเจ้าพร้อมเสมอมนุษย์อาจจะไม่พร้อมพี่น้องครับแต่พระเจ้าพร้อมเสมอและเมื่อพระเจ้ายืดพระหัตถ์ออกแต่ต้องดูแลชีวิตของเราพี่น้องครับจงเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าไม่ว่าปัญหาพี่น้องที่เผชิญอยู่ทุกวันนี้มันจะหนักขนาดไหนก็ตามพี่น้องครับอย่าลืมสิครับว่าพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ พระเจ้าไม่มีขีดจำกัด ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าพระองค์สามารถกระทำได้ทุกสิ่งแต่ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่12บอกว่า จงชื่นชมยินดีในความหวังจงอดทนต่อความยากลำบากจงขมักเขม้นอธิษฐานแหมพี่น้อง ขัดท้ายด้วยคำว่าขมักเขม้นในการอธิษฐานด้วยนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับสำหรับการทนทุกข์พี่น้องครับในภาวะที่จะต้องเจอปัญหาต่างๆมากมาย จงขมักเขม้นในการอธิษฐานอย่ามัวแต่นั่งสงสารตัวเองพี่น้องครับและปิดตัวเองไม่อยากจะพบใครไม่อยากจะเจอใครอย่าเป็นเหมือนกับเปโตรอยู่ในเรือจำได้ไหมครับพี่น้อง เมื่อสำนึกว่า บาปเมื่อสำนึกว่าเมื่อกี้ไม่น่าพูดประโยคนั้นออกไปเลยที่บอกว่าแบบเหมือนกับขัดแย้งพระเยซูจำได้ไหมครับที่พระเยซูว่าให้ถอยไปน้ำลึกพยายามที่ขัดแย้งนะบอกว่าเขาจับปลามาคืนยันลูกพยายามใช้ความคิดเนื้อหนังตัวเองพูดออกไป คริสเตียนหลายคนก็เป็นแบบนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองขัดแย้งกับพระเจ้าไม่อยากจะเจอใครไม่อยากจะเจอพระเจ้าพี่น้องครับเหมือนกับเปโตรว่าขอทรงไปไกลห่างข้าพระองค์เถิดจำได้ไหมประโยคนั้นอย่าเป็นแบบนั้นพี่น้องครับ ผิดพลาดกันได้พี่น้องครับแต่กลับมาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าใหม่กลับมาที่พระวจนะของพระเจ้า ใช่ครับความทุกข์ยากลำบากอาจจะทำให้เราหลายคนผิดพลาดไปจากน้ำพระทัยพระเจ้าและหลงเจิ่นไปเยอะทีเดียวแต่อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าเปิดโอกาสให้ทุกคนกลับมาหาพระองค์ ถึงแม้จะกลับในสภาพที่บอบช้ำ เหมือนใจที่ฟกช้ำ มาสิครับพี่น้องมาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าและเรียนรู้ที่จะ ชื่นชมยินดีในความหวังใจต่อไป จนกว่าองค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จมารับเราทั้งหลาย เอเมนไหมครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เสริมกำลังกันต่อไปพี่น้องครับผ่านพระวจนะของพระเจ้าถ้อยคำพระเจ้าจะเพิ่มเรี่ยวแรงกำลังฝ่ายวิญญาณให้กับเรา เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าขาดในการบำรุงเลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณผ่านพระวจนะพระเจ้าและขอสติปัญญาขอการเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอทุกวันทุกเช้าวันใหม่ กลับมาพบกับผมได้ใหม่พี่น้องครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ